สบายดีทุกคนสบายดีตอนเช้าๆเนาะวันนี้กะเฮาสิไปใส่บาตรพี่น้องใส่บาตรบุญข้าวจี้บ้านเฮาตอนนี้กำลังเกียมพี่น้อง กำลังเกียมเครื่องใส่บาตรมีหลายอย่างเลยพี่น้อย สามีน้อยก็ไปมื้อนี้
มามาทุกคน อ้าว พรุ่งนี้ไปใส่บาตร
ไปนี่
โอ้คือมีสี่ห้าอันก็ไม่ใช่มาเบิ่งมา
โอเลิงนะยังไม่เห็นบอกของพ่อเอาโอไว้อะ มันจะไปเลย
แม่เชิญด้วยหน่อยเชิญเชิญ
เป็นหูมัน
เกิบเข้าไปเอาเกิบให้มันไป เงินเกี่ยมไปซื้อบ้านพี่น้อง สี่
ที่เออแม่เงินน้อยนะมา
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด
เออใหญ่ก็เป็นบ้องแล้วมีเรียนโอ้แล้วไม่ก็บ้องแล้ว
โอเค
มีเยอะเออมันก็วุ่นทิพ
กินจับเดี๋ยวก็ไปหางมตัวไม้เดี๋ยว
ของพ่ออันนี้นะ
พ่อพาเด็กให้เอาพ่อพันนี้ให้อันนึง
อ่า บ่แล้วของพ่อของมัน
เอาพ่อพันชยาผู้เดียว
กิน
เอาพ่อพ่อเอาเอาชื่อไม่นาว
นี่พี่น้อง
จะองค์จ้ะ
จ้างมันจะจากองค์มีแต่เกมเพื่อไว้
ได้ไม่เข้าใจ เอาแล้วบอก
เกมไปนะพี่น้อง ตอนนี้พอ น้องคิวก็มานำพี่น้อง
ห้าโลก อยู่ไปอยู่มากกันเนาะมีแม่การมันก็มีเงินซื้อผ่านดอกไม้คนหนึ่งเมาโกโมทนาจนแล้ว
ไปไปไป เอาไหนไป
เนื้อแหวหนังญาติมาทำทานนาบุญต่างดังมามุงปัญญานาย่ามือเป็นคน อย่าได้เว้นมาหา เบ็ดเบ็นตัวเจ้าเจ้าเฮ็ดให้ได้มาแต่เมื่อนาเฮ็ดหน้าได้มาเข้าเรือเราห่างสางได้ลูกสาวหลานสาวบอกง่ายๆได้ลูกชายอย่าเป็นคนดื้อด้านจากการเจอบ้างไปตั้งหลังตั้งนาความสุขาให้นำบุญนำหอม
ให้ลูก
ให้เขาเก่าเอาย่อย่องว่าใจดียันตาจากจัดนี้บุญแดงของพระลาให้ได้เป็นเทวดา อยู่สวรรค์มีย่านแก้วย้ำมาดับจิตแล้วที่ไหลน้อยให้สาวคืนกอให้ตกรับลื่นจ้อยชื่นบันประไทยสุขใจสำเร็จผลล้นแต่มีของท่านตลาดด้านวัดนี้
เอา ไปไป
มีจำนวนน้อยเงินของบริจาคขอเงินที่บริจาคอย่าได้สีเวทีไม่บุญ
ไปย่างเองไป เสื้อที่ห้านกับนุ้งมันเยอะแล้วแหละ แปวแปว
ตีลังกา
เออ เอาละอ่ะ แปวแปว
<laughs>
อุกอยู่นี่อุกน้ำอวนนี่
นี่
อยู่กับยังโอนเนาะ
หมอนี่ซิมก่อนละ
โอ้ยปัก ยา
เฮ็ด
ยามันกับมันจ้อยที่ร้ายท่าน จ้อยหลาย
อือฮึ
ครูครูเช้าครูเช้าจักชักบ่ชัก
เลย สอง
ตะกงก็จะหมด ครบอยู่อยู่นี่
อืม เบิ่งน้ำเบิ่งเหี่ยฮอดบ่
อืมมาแล้ว
หกบาท
ก็แบบมันมาแล้ว
ใช่ปะ
อาลาหังสัม
ใช่ปะ
สุปันติปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆสังฆังนามา
<laughs> ระวังดีๆเด้อ
ตันใหญ่ไปแล้วเนาะ แต่มาเอาสินะครับ เป็นก็ดีเนาะนะ
เจ็ด
สองสี่หกเจ็ด เงินนะเจ้าพ่อบ่เฮ้ย
บ้ามันอยู่ทำโพดนี่ยัง
ดึงไม่ใช่เลยนะดึงไม่ใช่นะ
เอ้าไปน้ำลังมามาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยอย่า
นักลืมดูแบบนี้ให้บ่
<laughs> ถ้ามันจะยานอยู่
คนมันเนาะเฮ้ย โลเท่าไรอยู่นี่ค่ะ
ห้าม
ญาติกันญาติอะไรเมื่อปะ
บ้าประทันได้แล้ว นี่นางท่าเกมท่ายาน้ำพี่น้อง
พอไว้เด้อ ยามัน
ห้าแสนแปด เราเป็นเรื่องอะไรเจ็บ
พี่น้องบรรเทาดังมาเสื้อบาสวรรค์พี่น้อง
เป็นของเดียวกูเออไปเป้าดีใช่บ่
ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิมัสมิง ทาเน อิมานิ พัน พันดา พันดา อัคคิอัคคิพันดา สาลาพันธา สุจี สุจีอาตานิ อาตานิ สปาลิวลานิ นิยะเทมา จตุตตุอิมัสมิง ทาเน อิมานิ ปู่ย่าตานายสัพพสัตว์ทั้งหลายทุกๆคน
<laughs> ตอนนี้ก็มาฮอดเฮิรนแล้วพี่น้องใส่บาตรยานน้ำแล้วแล้วก็มาฮอดเฮิรนแล้วพี่น้อง ขอบใจทุกคนเนาะที่เข้ามาติดตามนะครับส่วนพี่น้อง